ค่ะคลิปตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้กำลังตัดส่งลูกค้า ห้าสิบกิ่ง
ตัดออก
วันนี้ส่งสิบกิ่ง
ตัดประมาณเพียง
แล้วก็จะเอาไปเพาะปักชำด้วย ปักชำใส่ถุงดำ
อืม
เออโหป้าติ๋วยกขึ้น โอ้สวยมากสวยมาก
อันต่อไปหลายบ่
สวยมากรากเต็มเลยไม่ผิดหวังแน่นอน
โอ้ยงานนี้หัก
เกิดแน่นอน
งานนี้ฮักสิ
ล่มล่ม
ลมพัด
เกิดบ่ล่ะ
อืม นะคะสวนของเราตัดต่อแต่งกิ่งไว้หมด
มันเกิด
ตอนกิ่งไว้หมดเลย
โอ้มันหักเออ
ปีนี้ขึ้นเต็มหมดเลย
เอานี่เอาห้างนี่นะนี่เอาห้างนี่
ดูภาพทั่วๆไป
เออ เออนี่นั่นน่ะ
กิ่งแต่ละกิ่ง
ล่ม
โตเร็วมาก
ล่มแรง
โตเร็วมากลมแรงบางกิ่งก็หักบ้าง
เอานี่เอานี่ อันนั้นอันหันไปก่อนเห็นมันโป่งหย่อนขึ้นมา จับจับ
สวนนี้ต่อไปคงจะเป็นสวนที่ ต่อกิ่งไว้เลย ตอนกิ่งไว้เลยเพราะว่าไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอแล้ว
เอออันนี้หักหลายคน
อืมตอนตอนตอนไว้ทั้งหมดเลย อันนี้คือ
หาบ่ต่อไป อันอันนั้นจะผ่าตัดอันนี้ผ่าตัดเอาบ่มัน
อันนี้คือเพชรนนไทยนะคะ พันเพชรนนไทย เพชรนนไทยทั้งแถบ
เบิ่งเบิ่งมาแถวนี้เบิ่งออกไปนี่
โอ้ยหักหลายตัวนี่ไหม
เอออันนั้นก็หัก
อันนี้พัดลมพัดหัก
ลมพัดออกไปเท่านี้
ออกออกย่างไปนู่น
แถวนี้ด้วยแถวเห็ดก้อนที่ที่แถวที่สองที่
อ่า
เออมาทางนี้เลย
เอาเดินไป
แถวหัว นี่มาแถวทางนี่ออกดิออก แถวทางนี่ตัวเขาเห็ดก้อนเห็นบ่แถวทางพุ่น
นี่นี่นี่มาตัดอันมาสีชมพูให้ให้หน่อย โอ้ยนี่ไงนี่ไง
จังหวัดเพียงเพียง พี่พี่
อันนี้ก็ออกแล้ว
สีชมพู
อืม
แต่มันอากาศมันแบบนี้มันก็ติดเลยเลย
อืม ลุงหอนบอกว่าถ้าอากาศดีถ้าอากาศ
เต็มเลย
ชุ่มชุ่มชื่นแล้วมันก็จะ
แม่นหมดเลยแถวทางนี่แม่นหมดเลย
ลุงหอนสาธิตการตัด ปาด โอ้มีด มีดตัดดีมากเลยตัดครั้งเดียวเหมือนกล้วยเลย อันนี้ลุงมีความสามารถในการ ตัดต่อแต่งกิ่งอะไรทุกอย่าง ทางสวนก็
มีแต่กิ่งใหญ่ๆ
ให้มาช่วย ลุงมาช่วย
เขาส่งมาขายบ่มีกิ่งใหญ่ปานนี้แม่นบ่
น่ะก็ส่งมาขายไม่มีกิ่งใหญ่ปานนี้นะ มีแต่กิ่งเล็กๆอันนี้สวนของเราคุณภาพ
โอ้โหอ่าถ่ายถ่าย
คุณภาพจริงๆเออตอนนี้ดาป้าติ๋วเป็นดารา <laughs> กับลุงหวนเป็นดารานะ
สุดยอดเลยลากเต็ม
นะ ลงยูทูบ นะ
เฮ้ย
ดังแน่นอนเลย
ใช่ละอันนี้ละอันเคยบอกอันเคยว่าอันเคยบอกเจ้าว่าเนี่ย
นี่ไงนี่ไง นี่ไงเยอะแยะเลย
โอ้พี่พี่ตา แถวท่านี่ละเข้ามาเห็ดก่อนมูนี่ออกหมดแล้วเนี่ย ท่านี่ก็เอามาหันกัน มูนี่ก็ออกหมดแล้ว
ยาย ยายจะแยกเพชรโน่นไทยน้ำยาย
เป็นหยังไปเป็นเป็นแถวใดบ่
ทางนี้เป็นเพชรโน่นไทย
โอ้
อันแถวนี้เป็นสีชมพูนะเดี๋ยวก็ก็จะแยกกะละมัง
อันนี้สีชมพู เอ้ามันคือเป็นดอก
ตัดดอกเลยตัดดอกเลย ตัดดอกทิ้งเลย เดี๋ยวจะได้ชามไว้ อันนี้เป็นเพชรนนไทยนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะสาธิตการ จะสาธิตการ ปัก ปักชำ ปักชำ ปักชำกิ่งมะขามเทศใส่ถุงดำ เห็นไหมคะ นี่คือถุงดำนะคะ นี่คือถุงดำ ถุงดำแล้วก็ เอากิ่ง มองเห็นไหมคะ นี่ก็ตัดตัดตุ้ม แช่น้ำก่อนแช่น้ำก่อน <laughs> อันนี้ไม่มีรากลุงหวนตัด อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ เลือกกิ่งมาได้แล้วนะคะ เลือกกิ่งมาได้แล้ว ก็ตัดตัดตุ้มออก ตัดกิ่งตัดที่ ที่รัด ฟาง แกะถุงพลาสติกออก แกะถุงพลาสติกออก
พันละพัน จะเอาพันนั้นเด้อพันนั้นนั่นเพชร
เพชรนวลไทยอยู่กลาง
อันนั้นโนนไทยเอาเอาเลย เอาเออคนละพัน
แกะออกเสร็จแล้วนะคะ
พันได้หลาย
เสร็จแล้วก็เอามาใส่ถุงที่เตรียมไว้ ใส่ถุงที่เตรียมไว้นะคะ
อันนี้สีชมพูเด้อ สองกิ่งนี่สีชมพู
อืม
สองกิ่งนี้สีชมพู
อืมเอาจะถือถือกล้องท้ายก่อนจะบาดจะจะจะใส่บีมองกลางเลยจะใส่บีมองน่องน่องเออถือไปแป๊บเดียว เอา พอเสร็จแล้วก็เอาใส่ถุงดำก็เอาดิน ดินปลูกลงไป อันนี้คือการปักปักกิ่งปักชำกิ่ง สาธิตการปักชำกิ่ง อ่าเสร็จแล้วก็เอาน้ำลดนะคะ อืม ดินใส่ เท่าที่มีนะคะ เท่า ท่วมราก อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเสร็จในการปัก ชำกิ่งที่เราตอนไปแล้วนะคะ อ่า เอาน้ำลด
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
เออท่านใช้ถุงดำนี่ก็ราคาอีกค่าค่านี้
ค่ะ
อันนี้เพชรนนไทยแถวนี่ที่ตัด
อีกราคาหนึ่งนะคะ
เพชรนนไทย อันเดียวกันนี่ ตัดอีก
จบการ
แถวที่สอง
ปักกิ่งชำ ใส่ถุงดำนะคะ
แถวที่สอง
ค่ะแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สิตัดอีกบ่ตอนว่าสิบกิ่งบ่แม่นมันเกินละติ